เดี๋ยวเรามาดูผลกันคู่นี้ค่ะทุกคน ซื้อข้าวสำอางกันทุกคน ดีมากดีมากดีมาก ต้องตามมาเลย อร่อยหรือหิว แหมดีใจเลยนะไม่ใช่คนจ่าย
ไป
ฟิน กินเถอะกินเถอะ <laughs> เสียหายไปทั้งหมด3ถุง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง WiwaWawow TV เห็นว่าใส่ชุดนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ร่าเริงหน้าตาสดชื่นมากเพราะเพิ่งตื่นเพราะว่าอะไร เราตื่นบ่ายโมง 6 นาที
บ่ายโมง 6 นาที
ค่ะทุกคน แล้วก็จะมาถ่าย vlog 1วันว่าเราทำอะไรกันบ้างนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะ คุณแม่ไม่อยู่บ้านส่วนพี่วาวก็ไปสอบนะคะวันนี้ก็เลยอยู่บ้านกับน้องว่าสองคนเองนะคะเราก็เลยมีแผน
ที่แบบว่าทำหลายอย่างมากนะคะทุกคน คือแบบไม่รู้จะทำครบหรือเปล่าแต่ว่ามีแผนไว้แล้ว
ก่อนอื่นเราต้องไปปลุกน้องวีว่าก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะจ๊ะ ไปปลุกวีว่ากัน วีว่าตื่นหรือยังน้องๆมาปลุกอ่ะเนี่ยเร็ว วีว่า นี่ไงทุกคนบอกแล้วตื่นนานแล้วแต่ไม่ยอมตื่นเร็ว ลุกขึ้นเร็วไปอาบน้ำ <laughs> เร็วดูสภาพนี้น่ะไปเร็ววันนี้เราอยู่บ้านสองคนเดี๋ยวพี่วาพาไปเที่ยวไปไหมเอาน้องๆมาด้วย มา เอาค่ะนี่
ฮันนี่มานี่นะ
อีจิง อาบน้ำกัน ทำแบบในโฆษณา
น้อยนิดมาก
ไปอาบน้ำกัน
A little later.
นี่ตอนนี้นะคะพวกเราก็อาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังอยู่ในชุดนอนนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยเลือกชุดให้เราด้วยใช่ก็คือเนี่ยพวกเราเตรียมชุดมาแล้วนะคะ
เลือกชุด
คนละ2ชุดเดี๋ยวพวกเราจะถ่ายลง Instagram Story นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมาช่วยโหวตกันว่าเราจะใส่ชุดไหนกันดี ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูชุดกันไป นี่อันนี้นะคะก็เป็นชุดที่เราเตรียมไว้เนาะคนละ2ชุดของเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็นกางเกงยีนแล้วก็เสื้อ2แบบนะคะ แล้วก็ของนี้ว่าจะเป็นเอียมนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อสีแดงกับสีขาวเนาะ ทุกคนก็มาดูกันนะคะว่าพวกเราจะได้ใส่ชุดไหนกันวันนี้ เราถ่าย story ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วมันก็น่าจะลงไปนานแล้วอะ แต่ <laughs> ไม่เป็นไรไงทุกคนก็อย่าลืมไปติดตาม IG ด้วยนะคะ นี่ลงไปแล้วเรียบร้อยไออันนี้ของเรานะคะ ของวิว่าก็นี่ ทาดา เดี๋ยวเรารอสักประมาณ 10 นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าผลว่าจะเป็นยังไง
Many, many minutes later.
ทุกคนตอนนี้ผ่านไป 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลโหวตกัน และผลที่ได้ก็คือ ได้ชุดฝั่งขวาค่ะทุกคน ก็คือชุดนี้นะคะทุกคนที่เราได้วันนี้เนาะ ส่วนของในว่าเป็นสีแดง นี่ของเราก็คือเป็นชุดเอี๊ยมสีแดงอันนี้เลยนะคะทุกคน โอเค ได้ชุดแล้วเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นชุดที่ทุกคนเรียกให้พวกเรานั่นเอ
ใช
ง
่
นี่วันนี้เราก็ใส่ชุดนี้นะคะ ไปค่ะทุกคนแต่งตัวแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลงข้างล่างกัน แล้วพวกเราจะไปทำอะไรต่อนะคะ
ใช่
ทุกคนก็รอติดตามนะคะ ไป ทุกคนก็คือตอนนี้พวกเราสองคนหิวมากเลยนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วก็เราก็เลยตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะพาเราไปกินข้าวที่ห้างใช่แต่ว่าก่อนจะไปห้างเราก็ต้องใส่รองเท้า แต่ว่าเราให้ทุกคนเลือกชุดไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะมาให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันเลือกรองเท้าให้พวกเราสองคนเลยนะว่าเราจะใส่รองเท้าอะไรกันดี นี่อันนี้ก็เป็นรองเท้าที่เรากับวิว่าเตรียมไว้นะคะคนละ2คู่เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นของวาวาเนาะก็จะมีเป็น Nike Barbie นะคะทุกคนนี่จะเป็นอย่างนี้น่ารักมาก แล้วก็อันนี้จะเป็น Converse นะคะ รุ่นคอวาเลนไทน์น่ารักมากเหมือนกันคือเอาใจจริงนะอยากใส่คู่นี้ <laughs> แต่ไม่รู้แหละก็แล้วแต่แฟนคลับนะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นของน้องวีว่าอันนี้นะคะจะเป็น MLB นะคะแบบนี้เนาะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Converse หุ้มข้อเหมือนกัน ก็คือรู้เลยนะว่าแบบว่าเป็นสไตล์ไหนของวีว่าคือเท่มากของน้องว่าคือหวานมากนะคะทุกคน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดตาม IG เรานะ IG ชื่อว่า wiwawaw_tv ก็อย่าลืมไปติดตามนะคะ จะได้มาช่วยกันเลือกนอนแล้วก็เล่นสนุกแบบนี้กันนะคะไปเดี๋ยวไปถ่าย story ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกประมาณ 10 นาทีแล้วก็มาดูผลกันนะคะ
Many, many minutes later.
ผ่านไป10 นาทีแล้วค่ะแล้วคนเดี๋ยวเรามาดูผลกัน และผลที่ได้ก็คือเขาว่าฝั่งขวา ก็คือ
นี
รองเท้า Converse ด้วยเพื่อน
่
นี่ก็คือ
ตาดา
คู่นี้ค่ะทุกคน ถูกใจเพราะว่าอยากใส่คู่นี้อยู่แล้วไปไปของวีว่าจะเป็น จ้าฝั่งซ้ายเองทุกคนหุยขนแบบใกล้กันมากอะต่างกันนิดเดียวเองสรุปวีว่าได้ฝั่งซ้ายก็คือคู่ไหนคะ
ใช่ คือนี่
คู่นี้สีขาวนะคะไปเดี๋ยวเราใส่รองเท้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ห้างกัน
ตาดา ไป
ถึงห้างแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะกินอะไร เพราะว่ายังเลือกไม่ได้เลยว่าจะกินอะไรดี แต่ตอนนี้หิวมากใช่ไหม แต่ว่าเรามากับ
พี่ว่า
ชาดา ก็คือตอนนี้มาครบ3คนแล้วนะคะ เพราะว่าพี่วาสอบเสร็จแล้วเนาะป๊าป๊าเพิ่งมาส่งไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ได้แล้ว
ทุกคนเราเลือกแล้วร้านที่เราจะกินคือ
ตำเต็มโต๊ะ
ใช่ร้านนี้คือแบบว่าเป็นร้านประจำของพวกเรา3คนเพราะว่าเวลามากินทีไรก็กินร้านนี้ตลอดเพราะว่าเราเป็นส้มตำ
ใช่
lover นี่นะจ๊ะ
อร่อยมากเลยร้านนี้
ถึงแล
อ้าว
้วไปเข้ากันดีกว่าเรามาเร็ว
โต๊ะเดิม
นี่ตรงนี้อ่ะนั่งนั่งอุ้ยวันนี้มีสุดหล่อมาด้วยนะคะ สุดหล่อครับ อุ้ยเอ้าไปไหนอะทางนี้ดิเฮ้ย เอาสั่งอะไรไปบ้างแล้วอะ
อ๋อข้าวสวยกุ้ง
เอาข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวปะ เอาข้าวเหนียว3แล้วก็เส้นหมี่1
อ้าวแล้วข้าวเหนียวหนูอ่ะ
ก็3ไง งงอะไร ไก่ทอดน้ำปลาเอาอะไรอีกไหมทุกคนหมูแดดเดียวอะสั่งยัง
อ๋อแล้วก็หมูแดดเดียว
เอายำหรือลาบเอายำไหมอยากกินยำ เอายำ
แล้วก็น้ำดื่มสี่
ยำ ยำหรือไม่เอา เผ็ดน้อย เอาเก๊กฮวยแก้วหนึ่งค่ะ ข้าวยังไม่มากินซะแล้วเรากินอะไรคะ โอ้โหเลอะเทอะมากนี่มีคนนั่งเฝ้าด้วย น้ำมาแล้ว
อันนี้ลำไย
อันนี้เก๊กฮวย
หนูกินกับพี่วาวลำไย
เก๊กฮวยไหนมีใครเอาน้ำมาชวนกับพี่ไหม อ่ะ เจ้านะ
อ๋อยังไม่มีน้ำ <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมดูดแล้วน้ำไม่ขึ้น อ้าว
สุดยอดหวานอร่อย ซาดาส้มตำมาเลย แต่ข้าวเหนียวยังไม่มา นี่ส้มตำมาแล้ว
มีกุ้งจิ๋วด้วย
ลาบกับไก่ย่างมาแล้ว ส้มตำกับไก่ย่างเป็นของคู่ก
ใชั
น่แต่ว่ากินไก่ไม่ได้ อดนะจ๊ะ คนดูน่ากินมากมากินกินกิน ทุกคนพี่พอนั่งฝั่งนู้นนะคะ
อืม ใช่
อาหารพี่พอ
โอ้ยสีอะไรนี่ โอ้ไปเยอะอ่ะโอ้ไปเยอะอ่ะ
อันนี้สั่งเผ็ดน้อยไปไหนพี่แบบ
อร่อย
หมูแดดเดียว
กินลูกกินเขากินกันเยอะแยะเลย
หอมอะไร ต้มแซ่บหอมมากนะขอแนะนำของเด็ดที่นี่คือ
ไก่ทอด
หา ส้มตำไงส้มตำที่นี่อร่อยมาก
อร่อย
ไม่มีใครยอมนอนเลยอ่ะ
เหมือนเราลืมโคชิไปเลย
ชนกันชนกันเลยทุกคน
จิ
จริง
วเออ
โอ้ยร้อนอร่อยหรือหิว อิ่มเกิน อิ่มไหม อิ่มยังทุกคน ดูสภาพโอ้โห
มากๆสุดๆอิ่มแบบ
อิ่มไหม อันนี้อิ่มไหม
อิ่มไหมคะ
อันนี้ จะไปใกล้ๆก็จบแล้ว อ่ะแตงกวา
โฮโลก็อิ่ม เอ้ยโฮโลอะไรโคชิก็อิ่ม เขากินข้าวจากบ้านแล้ว เอ้ย ทุกคนตอนนี้คือแบบว่าอิ่มมาก อิ่มจะอ้วกเนี่ยอิ่มจะอ้วกเนี่ย เดี๋ยวเราไปเดินย่อยกันก่อนแล้วเราจะไปทำอะไรกันต่อทุกคนก็ตามเรียนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรกันต่อ โอ้ยกล้องอะไร อ๋อ นี่ทุกคนดูตู้สุ่มของเล่นอีกแล้ว เมียว ไหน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 ดู
นี่มาตรงนี้กับเธอ
โอ้ย เดี๋ยวไปกดข้างบนดีกว่าเนาะ เอาไปไปไป เนาะข้างล่างนะเอ้ยโคชิ ไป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 ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนตอนนี้คือแบบว่าอิ่มมากใช่ไหม
ใช่รู้สึกเหมือนว่าคอตึงมาก
โอ้โห จริงคือตอนนี้แน่นท้องมากทุกคนก็คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปเดินย่อยหน่อยเนาะแล้วก็ไปเดินเล่นด้วย
ใช่แล้วก็ไปดูเสื้อผ้าช้อปปิ้ง
ใช่ระหว่างรอคุณแม่มาแล้วก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้งรอกันนะคะนี่ไปร้านนู้นก่อนร้านนู้น
ใช่แล้ว
ไป let's go เอามีว่าไหนบอกจะไปเดินย่อยอะไรเนี่ย เอามาไง
ไม่ทันไร ขนมอิ่มแล้ว
มา ไม่อิ่มหรอหรือยังไง
อยากกิน
ไหนกินรสอะไร
มันกำลัง cookies and cream กับนมสด
มากระลองเลเวอร์เหรอคะโอ้ยงั้นพี่เอาด้วยพี่เอาด้วย อันนี้รสอะไรช็อกโกแลตเหรอ
ใช่ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ช็อกโกแลตที่หนูกินตอนนั้นน่ะ
ฮะหนูกินตอนไหน เฮ้ยงั้นพี่อยากชิมรสเนี้ยงั้นเอาให้หน่อยอันนึงพี่ว่าเอาอะไร
ที่ซื้อมา
นี่เค้กเลเวอร์นะคะ
ของโปรด
ไป จ่ายตังกันจ้าจ่ายตังกันจัง
ใครจ่ายมาวาจ่าย
พี่วาวจ่ายวู้ฮู้ สุดยอดไปเลยเราตกลงกันแล้วเนาะ
ใช่พี่
จริง
แหมดีใจเลยนะไม่ใช่คนจ่าย
ไป ได้แล
เย้
วมาชิม
้
กินไหน
ดีกว่า ทุกคนคือจะบอกว่ารู้สึกเหมือนไม่ได้กินมาการองมานานมากอะ
เออ
ของเราเป็นราสเบอร์รี่ช็อกโกแลตของเราเป็น
คุกกี้แอนด์ครีม
ว้าวอาชิม
มาชิ ม เดี๋ยวโชว์ texture ก่อน อ๋อ
ได้ยินไหม
มา
เฮ้ย กรอบมาก
เฮ้ยขอชิมหน่อยอ่ะป้อนหน่อย
กรอบอร่อย
อร่อย
อืมอร่อยอร่อย
น่าอร่อย
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริง ของใครเนี่ย
ของหนู
ทำไมมันกระเด็นไปถึงนั่นเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคนมันกรอบมาก
น่าอร่อย
ไม่ร้านนี้อร่อยจริงมันเหมือนกินเค้กแล้วข้างในมันแบบให้ช็อกโกแลตอ๋อ
เลิศเกิน
อันนี้ก็อร่อย เบคกับวิทกันทุกคน
อยากได้ซอสผ่าน
ใครอยากกินมาลองอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะมีราสเบอร์รี่ข้างในด้วย
อุ้ย
นี่
มึง
ไหน อุ้ยอร่อยแต่ชอบของวิว่ามากกว่า
ใช่ปะ ไหนชิม
นะ เกลี้ยงครีมอร่อย ทำไมหน้าเป็นงั้นนะ
ใช่หอย
แหม
เพราะว่าของเขาอร่อยกว่า ฟิน
อันนี้โชว์ texture
กินเถอะกินเถอะ จานที่เรากินเราได้
แค่นี้
อันนี้นะ
แล้วพี่วายก็ขอกินด้วยคำหนึ่ง
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่
น้อง น้ำเปล่าอร่อยมาก
ซื้อเครื่องสำอางกันทุกคน นี่ แป้งอันนี้ทุกคน ดีมากดีมากดีมาก ทุกคนแป้ง Canmake ดีมากเราใช้เบอร์1โอ้ยผมพี่วาวอ่ะเป็นนางสยายเหรอเป็นนางสยายเหรอ
อ๋อ
พี่วาวเบอร์อะไร 2เอาไหนก็ได้มันก็ได้เหมือนกันจริงๆแล้ว ทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็แวะไปดูเครื่องสำอางที่บิวเทียมนะคะได้แป้งแคนเวเมื่อกี้มา1อันพี่วาวได้นะคะ แคนเวนะคะเหมือนกันเพราะเราเป็นสาวแคนเวค่ะทุกคนดีมากไปตำนะคะแป้ง handmade ที่สุด
ตอนนี้ว่าก็ดูอะไรอะไรที่บำรุงผม
พี่ว่าล่ะเอาไปไหนแล้ว โอ้โห ช่วงนี้เขาเสริมสวยรักความงามไหนดูเลยคะอ๋อดูมาซ่านี่ทุกคนอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีขอไปยา ที่มาร์กหน้าของบาโนบากินะคะดี วีว่าก็ใช้ได้นะทุกคน ไป มีอะไรอีกไหม
อยากได้เคราตินนมแท้
ไอ้ที่บ้านก็มี เดี๋ยวไปดูลิปกันนะคะทุกคนพี่บอกว่าจะได้ลิปนี่ไงมันมีของซูเปอร์เชดรุ่นบลาบลาบลาเอ้ยบลาบลาบามอ๋อแบบนี้
นี่
ลองทาดู ทุกคนอันนี้ก็สวยนะเห็นเพื่อนใช้อยู่ดีเลยแหละลองแต้ม
มันหมดแล้ว
อ้าว
มันลองไม่ได้แล้วทุกคนสีมันจะเป็นประมาณนี้
เออแต่มันก็สวยแหละเออเขาเห็นเพื่อนใช้อยู่ เอาเปล่า
อันนี้แล้วอันนี้มันต่างกันยังไง
เออว่ามี01กับ02ด้วยอ่ะ ไหน Super Shade เฮ้ยหรือมันคืออันนี้วะ
ใช่ป่ะ
เออว่ะมันต้องอันนี้ดิ <laughs> นี่อันนี้
โอ้โห
นี่ทุกคน อันนี้ดีนะคะทุกคนไปตามกันได้เอาไหม
โปหันครึ่ง เอา
นี่ทุกคนครีมทาผิวนะคะ ไป
ก็คือทุกคนตอนนี้คืออยากให้ดูว่า โอ๊ย
ตอนแรกมีไม่กี่อย่างนะตอนนี้คือเต็มล้นตะกร้าแล้ว
ตะกร้าคือของเต็มแล้ว จริงอ่ะหยิบที่พื้นหน่อยตก
อ๋อพอทุกคนเราต้องหยุดซื้อแล้วเราต้องไปจ่ายตังค์เดี๋ยวนี้ไปเถอะ
ใช่ วีว่าอย่ามองอะไรเพิ่ม
โอ้ พี่ว่าเร็วเอามองมาเหรอ เอาไม่บอกเรา
ของมาดูเยอะแยะมากเลยอ่ะ
ไป จ่ายตังค์ทุกคน
<laughs>
ทุกคน เสียหายไปทั้งหมด3 ถุง
ใช่ทุกคนคือเรารู้สึกว่าเราก็หยิบน้อยนะทำไมมันออกมาอย่างนี้ล่ะ
กระเป๋าโล่งเลยอ่ะ ปะ
เรารีบกลับไปหาแม่ดีกว่าจะได้ไม่เสียเงินเยอะ
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ